สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอลค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงยีนรวมแบรนด์นะคะ เน้นเป็นไซส์ใหญ่นะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทจ้ะ ราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา สี่พัน บาทนะคะ น้ำหนักนะคะ สามสิบ กิโลนะคะจำนวนชิ้นขออนุญาตประมาณการนะคะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตัว ตกต้นทุนต่อตัวค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบสาม บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าค่ะเป็นรวมแบรนด์นะคะ แต่ว่าต้องมาลุ้นอีกทีนะคะว่ามีแบรนด์อะไรบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะตัวแรกของมิ้นเป็นรีวายห้าศูนย์ห้านะคะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีแบรนด์อะไรยังไงทรงสไตล์แบบไหน
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าขอขอลูกค้าที่ชอบไซส์ใหญ่นะ เพราะว่าของเขาจะเน้นเป็นตัวใหญ่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวใหญ่ประมาณน้ำหนักยังไงตัวแบบนี้เลยลูกค้าจ๋าเดี๋ยวขออนุญาตดูไซส์ให้นิดหนึ่งนะคะ ว่าไซส์ของเขาประมาณเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นของ Wrangler นะคะลูกค้าจ๋า Wrangler นะคะ
ใช่ค่ะ อ่ะ ตัวของมิ้นเมื่อกี้ที่เป็นรีวายไปนะคะ จะเป็นประมาณไซส์สามสิบ อันนี้อันนี้แน่ไม่แน่ใจว่าสามสิบแปดหรือเปล่านะคะ ลูกค้าค่ะ เน้นเป็นสาวอ่าเน้นเป็นสาว เน้นเป็นผู้ชายไซส์ใหญ่นะคะ ลูกค้าขาต้นทุนหนึ่งร้อยสามสิบสามบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าขาได้แบรนด์รีวายได้แบรนด์ Wrangler นะคะ
อ่ะอันนี้เป็น Wrangler นะคะลูกค้าจ๋าเป็น Wrangler นะคะอ่าเน้นใหญ่ค่ะลูกค้าจ๋าขอใหญ่ๆอ่าเล็กไม่มีนะลูกค้าจ๋าเราขอคนไซส์ใหญ่
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นไซส์ทั่วๆไปนะคะลูกค้าจ๋าขออนุญาตนะลูกค้าจ๋าถ้าไซส์ทั่วๆไป ขออนุญาตคนไซส์ L ไซส์เอ็กซ์
ค่ะ
แอล นะลูกค้าจ๋าไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ
เป็นรีวายไซส์สามสิบแปดนะคะ มีแบบว่าค้าสีมาเลยนะคะ สีแบบว่าสีขาวมีมานะคะ สียีนฟอกมีมา สียีนเข้มมีมานะคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ค่ะลูกค้าจ๋า Wrangler เมื่อสักครู่นี้นะลูกค้าจ๋าไซส์ก็ประมาณนี้นะ เป็น big นะลูกค้าจ๋าเน้นใหญ่นะคะ
ค่ะ
เน้นเป็น big size เน้นเป็นไซส์ใหญ่นะคะ
ตีกระดุมตีตาแบรนด์มาเลยนะคะ รีวายค่ะ สวยๆยั่วๆเลยนะคะ ลูกค้าค่ะตัวละหนึ่งร้อยสามสิบสามบาท ถ้าเป็นแบรนด์แบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถขายได้ตั้งแต่ห้าร้อยขึ้นเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ยิ่งรีวายนะคะ เป็นแบบว่ายิ่งถ้าตัวไหนเป็นงานที่เขาเป็นรุ่น Unlimited หรืองานที่เขาเล่นประจำอยู่แล้วนะคะ ราคาอาจจะอัพได้สูงขึ้นนะคะ อ่ะห้าศูนย์สองมีมานะคะ รีวายจ้า
อ่ะอันนี้เป็นตัวนี้เป็นของลีนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าราคา สี่พัน บาทนะนะลูกค้าจ๋าราคา สี่พัน บาทนะคะน้ำหนัก สามสิบ กิโลเรื่องจำนวนชิ้นเดี๋ยวเรานับไปพร้อมกันเลยนะคะ ว่ากระสอบนี้ได้กี่ตัวแต่เน้นเป็นกางเกงยีนแบรนด์ล้วนเน้นเป็นไซส์ใหญ่ผู้ชายค่ะลูกค้าจ๋าไซส์จะใหญ่ๆหน่อยนิดนึงค่ะลูกค้าจ๋าขอคนที่ขายแนวกลุ่มคนไซส์ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เน้นเป็นไซส์ใหญ่ค่ะลูกค้าจ๋าเน้นเป็น big size นะลูกค้าจ๋าไซส์ไซส์ก็ประมาณแบบที่แจ้งไซส์ L ขึ้นไปอ่ะอันนี้เป็นรีวาย รีวายห้ ห้าศูนย์นะลูกค้าจ๋าไซส์ของเขานะคะ อ่านี่เป็นของรีวายห้าห้าศูนย์นะคะลูกค้าจ๋าอ่ะป้ายของเขานะคะ
อ่าพี่แอลได้ห้าห้าศูนย์พี่แอลค่ะมิเจอแล้วค่ะรีวายห้าศูนย์หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นรีวายห้าศูนย์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ไม่มีริมให้นะคะ ลูกค้าคะแต่ว่าอาจจะเป็นรุ่นที่ลูกค้าเล่นประจำอยู่แล้วนะคะ
อ่ะไม่แน่ใจนะคะลูกค้าค่ะว่าลูกค้ากี่ท่านนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะลูกค้าจ๋าเดี๋ยววันที่เจ็ดวันที่เจ็ดค่ะลูกค้าจ๋าวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามีนัดกันอีกรอบสำหรับลูกค้าที่เป็นแฟนตัวยงนะคะ ลูกค้าจ๋าไม่แน่ใจว่าตอนนี้ขึ้นสัญลักษณ์รูปเพชรแล้วกี่ท่าน เป็นแฟนตัวยงแล้วกี่ท่านค่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่าน เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะลูกค้าจ๋ากดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ตอนนี้เราไลฟ์สดค่ะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดกางเกงยีนรวมแบรนด์นะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
อ่าเป็นแบรนด์ที่เรารู้จัก Wrangler
มีค่ะมีค่ะ
รีวายนะลูกค้าจ๋าประมาณการนะลูกค้าจ๋าแต่ว่า เรื่องแท้ไม่แท้เราไม่ได้การันตีนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเป็นกางเกงยีนไซส์ใหญ่ เน้นเป็นไซส์ใหญ่นิดหนึ่งนะลูกค้าคะเน้นเป็นไซส์ใหญ่นะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าค่ะขายแนวผู้ชายอยู่แล้วขายแนว big size อยู่แล้วนะคะ แนะนำหมวดนี้เลยนะคะกระสอบนี้ สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าค่ะสามารถเอาไปคัดแยกทำราคาได้ ยิ่งถ้าเป็นแบรนด์แบบนี้อยู่แล้วนะคะ ขายตัวละ ห้าร้อย ได้ ตัวละ หกร้อย ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับกลุ่มตลาดของลูกค้าอีกรอบนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดด้วยนะคะลูกค้าจ๋าทางนี้ทางนั้นก็ลองศึกษาตลาดก่อนตัดสินใจซื้อได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าค่ะ
อ่ะตัวนี้เป็นรีวายนะลูกค้าจ๋าเป็นรีวายห้าห้าศูนย์นะลูกค้าจ๋าอ่ะไซส์ทรงสไตล์ใหญ่อยู่แล้วลูกค้าจ๋าเน้นใหญ่เน้นใหญ่ใหญ่ทุกตัวนะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นไซส์ใหญ่ทุกตัวนะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าเป็นเรื่องแบรนด์นะลูกค้าจ๋าก็ถือว่าหลากหลายเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะรีวายมี Wrangler มีนะคะรีมานะคะ ลูกค้าค่ะ ส่วนใหญ่เป็นแบรนด์แบบที่เรารู้จักทั้งนั้นเลยนะคะ ลูกค้าสนใจสามารถเข้ามารับเองได้นะคะ ที่หน้างานนะคะ ลูกค้าค่ะบัคของเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ หรือสะดวกให้เราจัดส่งนะคะ เราจะส่งให้ถึงปลายอ่าจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะคะ ลูกค้าค่ะค่าจัดส่งจัดเก็บปลายทางได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นของ
รีค่ะ
รีวายนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นของรีวายนะคะอันนี้เป็นรีวายห้าหกศูนย์นะคะลูกค้าจ๋าเป็นของรีวายถ้าเป็นเรื่องโทนสีนะคะลูกค้าจ๋ามีเป็นทั้งสีเข้มสียีนฟอกนะคะแต่ว่าอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำที่ต้องเอาไปซักเอาไปรีดเอาไปทำความสะอาดค่ะลูกค้าจ๋าอาจมีมาบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช
อ่ะตัว่นี้เป็นของรีวายเหมือนกันนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นของรีวายนะคะ
ค่ะ ป๊าดรีวายรีวายนำค่ะตอนนี้รีวายนำเลยนะคะ ถ้าลูกค้าแบบว่าเล่นแนวรีวายอยู่แล้ว หรือว่ากางเกงรวมแบรนด์ไม่พอขายนะคะ แนะนำหมวดนี้ได้เลยนะคะ กระสอบนี้ สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ ห้าศูนย์หนึ่ง ค่ะ ห้าศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวขอดูริมให้นะคะ
อ่ะ
ไม่มี
อ่ารีวายก็จะเยอะๆนิดหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะตัวนี้ก็เป็นของรีวายเดี๋ยวเราให้ดูไซส์นิดหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าทรงไซส์สไตล์บางตัวไม่มีไซส์บอกค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเรายังคงขอเป็น
ไม่มี
big เนาะลูกค้าจ๋าขอเป็น big ขอเป็น big ขอเป็นไซส์ใหญ่นะลูกค้าจ๋าทรงไซส์สไตล์เน้นใหญ่นะลูกค้าจ๋าราคา สี่พัน บาทมีเยอะไหมคะ
ค่ะ ไม่เยอะค่ะ
อ่ามีแค่ มีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียว
ป๊าด
อ่าลูกค้าจ๋าสามารถเช็คสต็อกกับพนักงานขายโดยตรงอีกรอบนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าหมวดนี้เราคัดสรรมาให้ลูกค้าโดยเฉพาะเลยนะลูกค้าจ๋าเพราะว่าเราเน้นเป็นไซส์ใหญ่อ่าลูกค้าบางท่านบอกว่าพี่ขายแต่อ่ากลุ่มผู้ชายไซส์ใหญ่ๆนะลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำไม่มีเล็กนะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ได้ใหญ่มากนะลูกค้าจ๋าอ่ะไซส์คนรีวิวประมาณนี้
ค่ะ
เดี๋ยวค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้ไซส์คนรีวิวใหญ่ก็ประมาณไซส์ L ไซส์เอ็กซ์
ค่ะ
แอล ผู้ชายนะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นของรีวายอีกแล้วนะคะ
รีวายเหมือนกันค่ะพี่แอลค่ะ รีวายมาค่อนข้างนำเลย ลูกค้าที่ขายแบบว่าเกมผู้ชาย เน้นรีวายอยู่แล้วนะคะ แนะนำกระสอบนี้เลยนะคะ รับตาม อ่า รับกระสอบรีวิวได้ตามรีวิวทุกตัวแน่นอนนะคะ ลูกค้าค่ะหยิบไปชิ้นสองชิ้นไม่มีนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าของเราเป็นอ่ารูปแบบบริษัทนะลูกค้าจ๋าเห็นไหมคะตากล้องเห็นอยู่เนาะ
เห็นค่ะ
อ่าแท้ไม่แท้เราไม่ได้การันตีนะคะลูกค้าจ๋าขึ้นอยู่กับลูกค้าดูเป็นด้วยนะคะสำหรับเรื่องแบรนด์แท้ไม่แท้นะคะ
ห้าห้าศูนย์ค่ะรีวายค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าค่ะ แต่ว่าของเราเน้นแบบว่าเป็นป้ายแบบนี้นะคะ ลูกค้าค่ะ อาจจะมีป้ายบ้างไม่มีป้ายบ้างนะคะ แต่ยังคงเป็นแบบว่าแบรนด์ให้ดูนะคะ แรงเลิกค่ะ
อ่ะตัวนี้เป็นของรีวายนะคะลูกค้าจ๋าเป็นรีวายนะคะตัวนี้ก็อาจจะไซส์เล็กนิดนึงนะลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นของอ่าไซส์สามสองอ่าอันนี้ห้าหนึ่งหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าขออนุญาตดูกระดุมดูซิปให้นิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องทรงเรื่องไซส์เรื่องสไตล์เดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกรอบนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องแท้ไม่แท้ขึ้นอยู่กับลูกค้าดูเป็นอาจจะแท้ทุกตัวก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะลูกค้าจ๋าให้ลูกค้าไปศึกษาอีกรอบนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคะทรงมาเลยนะคะ ก็บอกเล็กก็บอกใหญ่มีมานะคะ แต่ว่ายังคงเป็นกางเกงยีนนะคะ ลูกค้าขา กระสอบนี้ สี่พัน บาทเข้ามารับเองได้นะคะ หรือว่าจะจัดส่งก็ได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าชอบก็สามารถเข้ามาดูก่อนได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็สามารถเช็คสินค้าโดยตรงก่อนนะคะลูกค้าจ๋าว่าสินค้ายังมีหรือเปล่า
ได้ค่ะ ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าสามารถเช็คสินค้าก่อนได้นะคะโอ้ลูกค้าจ๋า
ใช่
บอกได้คำเดียว
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เรารีวิวให้เห็นกันทุกตัวไปเลยกระสอบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ากระสอบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าราคา สี่พัน บาทเท่านั้น
ค่ะ
อ่าได้ตามรีวิวทุกตัวนะลูกค้าจ๋าหยิบไปหนึ่งตัวสองตัวไม่มีแน่นอนนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าของเราเป็นรูปแบบบริษัทแต่ถ้าเป็นแบรนด์ที่เราเจอแล้วจะมีลีแล้วก็แรงเลอร์
มีค่ะ Wrangler ค่ะรีวายค่ะ
แล้วก็รีวายนะลูกค้าจ๋าที่เราเจอนะคะ
ส่วนใหญ่เป็นสามแบรนด์นี้นะคะ ลูกค้าค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความละเอียดอีกทีนะคะ ให้ลูกค้าไปเช็คดูอีกรอบนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้เราก็ประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
Wrangler ค่ะ
ทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นหมวดกางเกงยีนรวมแบรนด์นะคะที่เราเจอค่ะลูกค้าจะเป็นลีแรงเลอร์แล้วก็รีวายนะคะเป็นงานอ่า ยู เอส เอ รถ ไอ ที นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัฟราคา สี่พัน บาทค่ะน้ำหนัก สามสิบ กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋ายี่สิบอ่ายี่สิบถึงยี่สิบห้าตัว ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตัวตกต้นทุนต่อตัวประมาณการคร่าวๆหนึ่งร้อยสามสิบสาม บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ คือช่องทาง Youtube ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ